ให้บอกญาติของเขาบอกเขาที่ข้างหูว่า ขอบุญจงมารับข้า ขอข้าจงไปถึงบุญ บุญข้าสูงสุดอยู่ณสถานที่ใด ขอบุญจงไปหาข้า ขอข้าจงไปถึงบุญ ขอข้าจงไปถึงที่สูงสุดแห่งบุญของข้าเถิด พูดตรงนี้ที่หัวเตียงของเขาที่หูนะครับ แล้วก็อธิษฐานว่าขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลบุญของญาติพี่น้องของเขานั่นแหละ ให้เกิดเป็นแสงนำทาง ให้เทพเทวดาฝ่ายดีที่รับรู้กระแสเสียงเนี้ยนะครับ ที่เป็นญาติของเขาในฝ่ายที่อยู่สูงมานำทางเขาไป ให้เขาไปอย่างสงบ ให้เขามีความสงบในใจ ให้เขามีความอบอุ่นในใจ มีปิติสุขในใจ แล้ว ละสังขารจากร่างกายที่พังเพนี้ไป ให้บุญจงมาหาเขา ให้เขาจงไปถึงบุญ ให้บุญของพวกเราไปเปิดบุญเก่าๆของเขา ให้เขาเห็นเส้นทางที่จะออกไปได้อย่างสบายๆนะครับ ให้ลูก บอกที่หัวเตียงของคนไข้ บอกว่าที่ตรงข้างหูนะ ไม่ว่าพ่อจะห่วง ทรัพย์สินสลินคาร ห่วงลูก ห่วงหลาน ห่วงภรรยา ห่วงอะไรก็ตาม ทุกความห่วงนั้น ให้พ่อปล่อยวางได้เลย เพราะเดี๋ยวธรรมชาติจะจัดสรรเอง ปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรร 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 ปลดปล่อยความห่วงนั้นออก ไม่ต้องห่วงแล้ว เดี๋ยวธรรมชาติจะจัดสรรเอง ปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรร ปล่อยวาง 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 พูดเบาๆที่ข้างหูนะ